โดยรวมดีกว่าในรูปอีกครับประทับใจครับตรงนี้ ตัวนี้ก็กำลังมองหาอยู่ครับถ้าพูดถึงก็คือเป็นรถ7ที่นั่ง ที่สามารถในส่วนเอาไปใช้ในเกี่ยวกับครอบครัวด้วยครับเพราะตัวเองก็มีรถกระบะ4ที่นั่งอะไรเงี้ยก็สามารถเอาไปใช้ในส่วนของ พาลูกไปโรงเรียนหรือว่าจะพาไปเที่ยวต่างจังหวัดขึ้นเขาอะไรพวกนี้ครับตอบโจทย์ในส่วนนี้ครับ ก็วันแรกที่เข้ามาก็พนักงานก็ต้อนรับเป็นอย่างดีอะครับ นะครับก็ดูแล้วเหมือน มีบริการที่ดีมีดูแล้วมันเป็นระบบอะครับ ดีกว่าที่อื่นบางที่ไม่มีในส่วนของไม่ว่าเป็นศูนย์หรือว่าซ่อมช่วงล่างหรือว่า ในส่วนล้างขัดเคลือบตรงนี้ก็คือมีครบวงจรนะครับ ครับได้มาตรฐานมากอะครับ ง่ายมากครับ ตอบได้คำเดียวง่ายมากครับ ใช้เวลา1วัน ตอนเย็น ใช่ตัดสินใจง่ายครับในส่วนตรงนี้แล้วก็ บวกกับหลายอย่างสภาพรถแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของ พนักงานแล้วก็ในส่วนด้านจัดไฟแนนซ์อะไรพวกนี้ครับไม่ยุ่งยาก อย่างที่บอกก็คือว่าตอนเช้าโทรมาถามเกี่ยวกับ เรื่อง คุณสมบัติตอนเย็นถ่ายรูปหน้าร้านว่าผมค้าขายครับ ตัวนี้ก็คือออกง่ายง่ายง่ายจริงๆครับ มาชมดูก่อนเพราะจริงๆวันนั้นที่มาเนี่ยเราก็ มาชมนะครับแต่ว่าเราได้รับการบริการที่ดีแล้วก็ ในส่วนของสภาพรถ นะครับที่หรือว่าพนักงานให้ทดลองขับอะไรพวกนี้วันนั้นผมมาผมก็ขับอยู่ สองคันนะ <laughs> ก็เยอะอยู่พนักงานก็โอเคบอกว่าพี่ขับไหมอะไรอย่างเงี้ยขับได้ตลอดไม่มีปัญหาอะไรก็ ทดลองขับหรืออะไรก็ประทับใจครับตรงนี้ครับ
ฝากถึงท่านผู้ชมนะคะ ที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งาน คิดหารถสวยคุณภาพดีราคามาตรฐาน คิดถึงทีอาคาที่แรกเลยนะคะ อยู่ปากซอยเสรีไทย 73 เรามีรถให้เลือกมากกว่า 300 คัน